นะคะป้าแตนสั่งนะคะ สั่ง รำนะคะ แบบอะไรเนาะ แบบ รำแบบ ยาวไปเลยนะคะ ให้รำสองเพลงเป็นรำสี่เพลง
โอ้ยาย
ก็เดี๋ยวเราต้อง บวงสรวง องค์ปู่จำลองแล้วก็องค์ปู่จริงด้วยฉะนั้นต้องซ้อมรำกันสวยๆเยอะๆป้าคงต้องซ้อมเหมือนกัน ไม่ซ้อมกับทุกคนหรอกเพราะว่าป้ารำไม่ซ้อมกับทุกคนเลย
มีสะดุด มีการขอถ่ายรูป
ไม่ค่อยเห็นกันนั่นนี่ก็ได้
FC มาจากไหนครับ FC มาจากไหน
วันนี้
โอ้
อันนี้ป้าแตนสวยไง
กล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้เหรอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้หนึ่งสองสาม
ถึงขั้นขอถ่ายรูปนะ FC
กดให้แม่หน่อย
เอาท่าอื่นนะคะพี่เฟื่อง ป้าเอาท่าอื่นนะคะป้า
ท่าอื่นไม่เป็นป้า
เอา mini heart mini heart
mini heart บอก
ค่ะ เอาหนึ่งสองสาม
ไม่เคยได้ถ่ายกับป้า
FC จากไหนมาขอถ่ายรูป
โอ้โหตอนนี้ต่อคิว
กดให้หน่อยเด้อน้องปอน
ฮะมีอีกเหรอ เอ้านี่ยังวะ
เพราะว่าป้าสวยแล้วใครจะขอถ่ายรูปกับป้ามาแล้ว
เอ้า
เอารูปเหรอ
มากเลยแป้งจอสันป้าออกมาแล้วเนี่ย แม่ทิ้งคนให้แม่หน่อย
ถึงขั้นไหนคอย
ล่างน้องปอน
ก่อนกด
ถึงขั้นขอถ่ายรูปเห็นกันอยู่ซุมือได้อเดี๋ยวนี้
อ่ะโอ้ทำไมค่อยคุย
ฮะ
ไปสารสองคนไปตั้งดาวใหม่เหรอคือว่า
อันเหมือนไม่เห็นกันนานเลย
ค่ะ
อาลุงมั่นบ่ไปบ่ถ่ายรูปน้องเรานะ
เอาตังค์ไหมอ่ะโอเคค่ะโอ้
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ได้ก่อนแล้ว
ถ่ายรูปไม่ได้เหรอ
กี่วิ16แล้ว
6 วิแล้ว
เอาโอ้ยอย่าสมองยังไม่จบ
ไหน
อีกสอง
ไป FC ทาแล้วพุ่น
เอากดลูกให้กันหน่อยอันนี้บอก
นั่นแหละ เอาอีกทีนึงไม่ยังไม่ติดเลย
หลายรูปแล้ว
กดให้เยอะแล้ว
หลายรูปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
รอถ่ายรูป
FC ตรงโน้นก่อนรอถ่ายรูป
FC ก็รอถ่ายรูปอยู่เนาะ เราก็อยากจะถ่ายรูปกับป้าแตนเนาะเพราะว่าป้าแตนสวยวันนี้เนาะ
ค่ะ สวยมาก
เห็นใส่กางเกงสีชมพูเลยโอ้ยยังไง กางเกงก็คืออยากให้ใส่ครบทุกสี ที่ใส่สีชมพูตัวนั้น แล้วก็ให้สีฟ้า แล้วก็ให้สี
เต็มจำเพิ่นได้อยู่
ตั้งแต่
โทรคุยเรื่องผ้าคาม
ถนนผ้าคาม
ถนนผ้าคาม
บ้านหัวไก่นั่น
โอ้บ้านหัวไก่ ไอตอนที่ถามชุดให้ลุงหรือเปล่าเสื้อ
ไม่ตอนที่ว่าตอนแรกว่าจะมาหาพี่ที่ศูนย์รถของที่บ้านหัวไก่ที่มานอนเรานั่นแหละ แล้วพี่ก็ว่าเราพี่จะไปขายของที่ถนนผ้าคามไม่ต้องมาหรอกอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำให้ลุงพลพาไปบ้านดอนกอยครั้งแรกที่ไปบ้านดอนกอยนั่นแหละ แต่เราก็ได้จะคุยกันเฉยๆจ้ะ
จะลืมหรือมั้ง
ตอนนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเหยียบพอดีเลย
อันนี้เป็นผ้าคามนะคะ เป็นลายนครธรรมลายประจำจังหวัดสกลนครเรานะคะ
มีความหมาย
นี่ค่ะในนี้ค่ะ
นี้เลย
เพราะว่าพี่เป็นประธานโอท็อปอำเภอวานอนเรา
โอ้วันนี้ประธานโอท็อปมานะครับ
ได้ เดี๋ยวถ้ามีอะไร กรรณิกาตุ้มโฮมนะคะ
กรรณิกาตุ้มโฮมใช่นามบัตร
ในนี้นะคะช่องกรรณิกาตุ้มโฮมเลยค่ะ
กรรณิกาตุ้มโฮม กรรณิกาตุ้มโฮม
คือถ้าเข้าเฟซเข้าไลน์ก็คือพิมพ์มาปัก กรรณิกาตุ้มโฮมเข้าไปเลยเจอเลย
ช่อง ขาดอยู่10 คนจะพันเด้อ
วันนี้ก็ได้แล้วมั้ง ประธานโอท็อป
กรรณิกาตุ้มโฮมก็เข้ามาในช่องเราประจำ
ของน้องเมย์ด้วยนะพี่เน่ง
ป้าโชว์หน่อยป้าไม่ได้ของแน่ไงไหนอ่ะเอวเขาได้สะโพกเขาได้หรือเปล่า
ฝากเสื้อมาให้4 คนจำได้ไหมตอนนั้นที่เสื้อก่อนจะไปเดินแบบที่สกลน่ะ เสื้อผ้าคามจะมีของนุ่มนิ่มมีของเมเดของน้อยค่ะแล้วก็ของพี่รัชนีผ้านิ่มๆและกางเกงของป้าแตนเลยเป็นสีชมพูแล้วกางเกงแบบนี้ไม่เคยเห็นใส่เลยนะคะแต่ชมพูเห็นใส่3 ครั้งแล้ว มีแต่ว่าป้าแตน สีคามแบบนี้แบบโดดแบบนี้ที่ใส่ตะคาม
นั่นแหละวันนี้ตามมาทวงถึงที่ให้ใส่
ใส่ชุดไหวชุดผ้าถุงที่ร้านเลยว่าผ้าจืดข้ามจืด
ได้เองได้ป้าแตน
เอวเอวมาได้ไม่ได้อะตรงนี้ได้หรือเปล่า
เห็นไหมเห็นไหม
ใส่แล้วใส่แล้ว
นี่ใส่แล้วพี่เฮนนี่ได้ด้วย
เฮ้ย
สวยมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะล้มเนาะ
อันนี้แก้ออกก็ได้
เด้อแก้ให้ฟรีใช่เราจะเป็นศูนย์โอท็อปในตำบลนะคะ
จริงๆค่ะ
ไก่ดอกเนาะ ไปทางบ้านก่อน แถวนาซอเรือ อันนี้ก็เอวที่แบบเอวเดิม
สวยมาก
ป้าใส่ชมพูเนาะแบบนี้ก็สีส้มให้ด้วย สีฟ้าก็น่าจะใส่เยอะ
ก็ถ่ายอยู่
ไป
ปลอบใจตัวเองบ่ นู่นน่ะ เขายังไม่พูดอะไรเลยเขาบอก
แต่ก่อนช่วงนึงอะป้าก็ขาย
สวยมากเลยเนาะมันเป็นสีแบบเนาะ ของยายฮันนี่ยิ่ง
แต่นั่นน่ะสวยนะที่ป้าถือน่ะสวยมาก
ใช่แล้ว
ตัวนี้ประมาณ1,300
มันเหมือนไหมเนาะ
มัน
ใช่ไหม
ผ้าคราม
ใช่ไหม
ใช่
ราคาเท่าไหร่
อุ้ย
ถ้าซื้อขายราคาเท่าไหร่
มันก็คงจะเป็น
ผ้าคามประเมินราคายากนิดหน่อยแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อันนี้ขอโปรโมท
ยายใจเย็นยาย
อั
นนี้ย้อมอันนี้เขาย้อมคราม
ช่วงที่ป้าทำอยู่มัน
เป็นลายสะเก็ดคำ
สะเก็ดคำ
ค่ะเป็นลายสะเก็ดคำแต่ว่าพอปีที่แล้วเราก็ประกวดใหม่ แล้วเป็นคนบ้านนาอวนเป็นคนชนะนะคะลายนี้บ้านนาอวนอำเภอวานอนเราเป็นคนออกแบบ
นี่เรียกลายอะไรคะ
ลายนครธรรมค่ะ
อ๋อนครธรรมเลย
ลายประจำอำเภอเราจะเป็นลายศีลธรรมนายอำเภอเป็นคนตั้งชื่อให้ อันนี้ก็เป็นผู้ว่าเป็นคนตั้งชื่อแล้วก็ ทางในจังหวัดเป็นคนช่วยกันตั้งชื่อ เราก็ทำ
ที่ว่าของนี่มีผ้าพันคอเยอะ
นี่ค่ะ
อยากจะทำผ้าพันคอปักรูปปู่ปาริจิตได้ไหมลูก
ก็คือเอาแบบราคาไม่แพงมากแล้วเรามาปัก
ว่าจะเป็นของที่เลือกให้กับ FC เวลา
ก็มีเป็นสั่งได้ร้อย
ผ้าพันคอจะปักง่ายถ้าเสื้อจะปักยาก
นี่ค่ะ
ลายนี่ค่ะ
ที่ช่องอะไรนะช่องกรรณิการ์ตุ้มโฮม
ค่ะ
กรรณิการ์ตุ้มโฮม
มันทำเพลงในลูก
ก็เคยเข้ามาในไลฟ์อยู่
สามแล้ว
ต้องเรียกชื่อเนาะผมก็หัน
ขนาดว่าจะแอบมาแม่ยังตามมาด้วย
ผมก็เป็นลุงแล้วผมก็หันโลด
จำได้ไหมพี่ทักวันที่เราไปประชุม
พระออนมาแบบ
ผู้ปกครอง
งงเลย
พี่เป็นว่านอนใช่อยู่ในหอประชุมนะ
แต่ถ้ามีคนทักหนู
อยู่ในรถไม่ได้เราใส่เมีย
พระออนมา
โอเคเรียบร้อยจะกลับแล้วนะคะลูกๆอยากกลับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวจะดูนะหมดทุกช่องเลยเด้อ
จ้า
ค่ะดูทุกวัน
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ กรรณิการ์ตุ้มโฮมนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
ช่องด้วยนะคะกรรณิการ์ตุ้มโฮม
ลูกวิ่งอ่ะ
ชุดผ้าคราม
พี่เน่ง
สวยมาก
ลูกวิ่งที่ซื้อมาใช้ได้ผลไหมหรือว่าไม่ได้วิ่งเลย
โอ้ยได้ใช้ประโยชน์เยอะเลย
ใช้เยอะเลย
วางของเหรอครับ
อันนั้นพุงยุบไหม
ตากผ้าเช็ดตัว
ตากผ้าเช็ดตัว
ลูกวิ่งกันมาตากผ้าเช็ดตัว
เกิดเป็นชั้นมีหมอมีทางรถ
เขาก็จะกลับแล้วบอก
โอ้นี่คือคัก
คึกคักมาก
ลูกไปศาลมานี่คือคักมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ บอกว่า
คือคักก็ได้รำเลยถือว่า
พอดีพอดี
แหละ
ป้านางทีรำตามรอบจุ
ประหยัดน้ำมัน
โอเคประมาณนี้ค่ะทุกคน
ขอบคุณมากครับ
คลิปค่ะ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นะคะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ